ถ่ายให้เบิ่งครับบรรยากาศเฮียนเพิ่นการอยู่การกิน
อันนี้เขาบริจาคครับนี่
วิถีชีวิต การอยู่การกินครับคน
ครับ ตอนนี้นั่นมากิน หมูย่างบ้านคุณโบ๊ทนะครับ แต่ว่าจานโบ๊ทไม่อยู่บ้านครับ ตอนนี้ก็นัด3 ทุ่มตอนนี้กี่ทุ่มแล้วครับ3 ทุ่มครับ3 ทุ่มครับยังไม่มาครับอยู่นาจางครับ อยู่บ้าน ไอ้อันนะครับ คุณอ้ำนะคุณดูคลิปนี้อยู่คุณมาหาผมบ้างนะครับ ไอ้เหี้ยกูเปิดแฟลชว่ะ
A few moments later.
เวลาผ่านไป51 นาที พวกเขากลับมา แม่งโคตร
นี่กูนั่ง
ว่าต้องเอาอะไรมีตัวอยู่
โอ้
เอาเลยเอาเลย เออมีตัวอยู่
โอ้ยเฉยเฉย
เอามันบ่เฮา
บ่ใส่ความมึงบ่ได้แก่กูเด้นี่
เอาคิดแม่หัวหน้า
เออบ่ต้อง
เจ้าภาพไหม
ฮะ
เจ้าภาพไหมคิดไหม
บ่ต้องไปเอาตัวมีอยู่
พออยู่ดอก
ตี
สี่คน
สี่คนสินั่งอยู่
ตัวที่สี่กูมีอยู่ของกูอะ
โอเคโอเค
กูที่ไปเอาโต๊ะกูมึงเข้าใจปะนี่
เออเอาไปเอาเลย
เออมา
ไปเฮาจัดการ
ของมันแป๊บนึง
โอเคโอเคเปิดไฟให้เนี่ย คนลองแหละ ตอนนี้บ้านเราก็อัปเกรดแล้วนะครับ เมื่อกี้ทนอยู่มืดมนมายาวนานครับ นี่ครับถุงเท้าเขายังไม่ใส่ครับจิตใจเขารักในการเตะฟุตบอล ถุงเท้าเขาไม่เคยถอด ใส่
เมื่อยวะแป๊บนึง โอ้มึงรีบไปเตะมึงนี่กูบอกไม่ตาย
อีหยังเนี่ย
ไกลหรือเปล่า
ใกล้ติ หมู
คอสิ ข้อหมูมาเนี่ย
ข้อหมูกับอีหยัง
กับหัวอะไร
หัวอะไร
มันไม่
ไปยังเนี่ย
โอ้เตรียมของตัว
เตรียมหลังบ้านเดี๋ยว
บัว
อีเฮ็ดอยู่เด้
มาเอาทางน้ำ
อ๋อ อ๋อโอเคโอเคโอเค มันดึกแล้ว
โอ้ยซ้ำนี่มันเป็นเบสิกโอ้
เมื่อไหร่ก็เฮ็ดจังซี่กับฟิโก้ติ
เออ
บรรยากาศบ้านหนองบัวครับตอนนี้เปลี่ยนสถานที่
บ่กินดึกกว่านี้ที่จริงอะ บอกนี่แม่งบอกไปเตะชั่วโมงเดียวชั่วโมงเดียวสั่น
บ่อีหยังก็ตอนแรกบอกทุ่มหนึ่ง
เออ
ทุ่มหนึ่ง
ทำดิอย่าเพิ่งกลับน้องอย่าเพิ่งกลับคนมาแล้ว ไอ้คนมาพี่กูที่3 ทุ่มแล้ววะ4 ทุ่มดิไม่ครบปิดเออสั่น3 ทุ่มเป๊ะกูบ่ยอมบ่กลับกูกลับกูว่า เป็นยอมกลับอะ
มันหูว่าผมถ่ายไง บรรยากาศหน้าวัดครับกินแบบรวมญาติครับวันนี้
โอ้ อันตีหนึ่งตีสองอุ้ยมาแล้ววะเสียงตุ้มมามุมมา หนกแสกแซมฟิวฟิวฟิวรู้เลยเอาพี่โก้อะ
พระพุทธคุณทั้งพวง
โอ้ยอีหลี
อันนี้ผู้จัดการทีมหนองบัว FC ครับ
มันนี่นะ
เตรียมทีมยังไงครับ
เตรียมทีมยังไงดีกับขั้นแรกกับหานักเตะยังบ่ได้อะตอนนี้
นี่นักเตะเตะบกะ หนองบัว FC
บ่เด็กน้ำแข็งเลยอยู่
เบรกน้ำแข็ง รีวิวบ้านครับ
ได้พี่
นี่คือเบื้องหลังครับ
ทางของย่า
เขาอยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียง
รับเบิดอ่ะ
อยู่เท่าที่มี ตอนนี้หนองบัว FC รับสมัคร
หานักเตะพร้อมกัน
นักเตะครับเอต้องที3ขึ้นนะครับเป็นอย่างต่ำ
เอ้ยเหี้ยเขาได้เงินเดือน
ต้
เอาเงินเดือนให้เขาเอียงให้เขาดี
องเคยติดทีมชาติมาแล้วหนึ่งครั้งเอาบอกตำไส้หมักหมูหอม
แสดงว่ามึงหมักเป็นเนี่ยปะ
บอกว่าอยากกินสูตรเจ้าแต่นี่เอามาบอก ขั้นตำไส้อะหอม สูตรเด็ดเลยเนี่ย
นะกูคนดัง
พูดดัง ใกล้ดังไปติ
ผู้ใดสูบยาปะ นี่เป็นสูบยาปะ
บอผมบ่สุกผมบ่สุก
นี่ ไปเฮียกูมีปะ
พี่โก้เลย
โทรหาฟิกู้
พี่โก้ไหมบอกพี่โก้ไหม
โทรหาฟิกู้
โอเค นี่ครับตอนนี้ โคสกลหมักมาแล้วครับน่ากินมากครับ ผมได้กินฝาเขียวครับตอนนี้ คุณใส่ฝาเขียวใช่ไหมคุณเชฟสกล
ฮะ
กินฝาเขียวอ่ะ
ฝาเขียวยังไม่ฝาเหลือง
โอเค
ถ้าเป็นคุณถามช็อตใช่ไหม
ใช่
ซอสน่ะฝาเหลือง
ฝาเหลืองกับอะไรครับ
ฮะ
ฝาเหลืองกับอะไรครับ
มีน้ำตาลหอยกิน ผง พริกนิดนึง
นี่
ผงชูรส
สูตรเชฟโบ๊ทนะครับอร่อยชัวร์ครับแล้วอันนี้ผมเอามาให้คุณคุณไม่ใส่ครับ
เอามาให้ผม ผมรู้ว่ามันคืออะไร
ฮะ
ผมรู้แล้วมันคืออะไร
มันคืออะไรครับ
หา คุณจะใส่ไหม
ใส่ไหมหอมดิ ตำใส่อะ
ว่ากินคือว่ากินนี้
ได้หมดกินอะไรก็ได้
มันมองมีแสงไฟดิ นี่คุณดูเขามาถ่ายคลิปนะ
นี่ครับ
เออเขามาถ่ายคลิปนะมีแต่หี
ครับไม่ได้ไปถ่ายครับ
มึงที่สุดละ
บอกแล้วไป
ไม่มีใครเสียเพครับตอนนี้ มีแต่คนดีนะ
มึงรอใส่นี่โหมูจิ
ฮะ
มึงรอใส่นี่
ตอนแรกไปล้อบ้านนี่อันแล้วรถอ่ะ
โอ้
เออนี่แม่งอันปิดร้านนี้เนาะไอ้เหี้ยกูเลยมันนั่งถ่ายงวยๆอยู่นี่เนาะ
ไออันนะ ผู้สาว
ชีวิตของเขาครับ
ไปวางเด้อ
ชีวิตของชายคนนี้ไม่มีอะไรครับนอกจากอย่างเดียวครับ
เอ้ยตายแล้ว ดูธรรมะธรรมโมมั่งดีดูปรัชญาคำคม วิถีชีวิตปรัชญา ข่มใจข่มกิเลสตัณหา ดูเป็นบ้างหรือเปล่าดูแต่
ไปนำบ่
บ่
เป็นหยัง
ขี้ข้านไป
บ่ได้ไปเที่ยวเชียงคานจ้า
ไปเด้ตีบอลดิ
ไปเที่ยวอันภูผาม่านนี่ใกล้ๆนี่น้ำผุดนี่
น้ำผุดอีกก็น้ำผุดเด้
พักแล้ว สู้ไปน้ำบ่ล่ะ มีตัวเครื่องอยู่
คนดังครับ
ไปบ่
ขี้ข้านไป
ใกล้ๆนี่จ้า
ไปมาแล้ววิกับซุ้มนี่มันเสียเงินเขาเลยดิโก
ฮะ
เสียเงินเขาเลยดิ
เอาภูผาม่านจ้ะ
บอลน้ำผุดอะทำแล้วอะ
กี่บาทวะ
จักบาทวะกะ
นักศึกษา20 บาท
ซุ้มกูอังซะ
กินบ่
กับค่ารถอีกดิ กินรถกินรถโก
ตากินบ่
กินแล้ว
วันนี้เป็นนายอ่านครับ
แขนกูยังงอบ่ได้ตัวแม่
วะ บอกเมียพากูไปตีบักไก่
มึงอ่ะ
มึงอะ สูตรอะ น้าบอกผมมึงว่า เองนะขาดต้องเยอะขาดอะไรเยอะแยะเลย
ขาด speed ขาด speed ขาด speed กับ stamina
อันนี้บอกแบบจริงจัง ถามว่าขาดอย่างที่ ผมยอมรับเลยเขานักทีมเขาน่ะ
บ่มี บ่มี
ทีมเขา ขาดกองหนุนซึ่งที่แบบนักเตะที่เตะมีความสามารถยังบ่มี
สาระเลยเนี่ย
ครับ ในฐานะที่กูบอกคนเนาะกูบอกอยากส่งเนาะ เองต้องมีนักเตะที่ดีกว่านี้ คำนี้แบบ มึงเห็นนักเตะทีมกูแล้วโอ้โห
ว่าเขาเบิ่งหัวหนังโคตรเขาก็รู้ไง
มันเกินไป
ดีไซน์เกมยังไง แล้วโค้ชจะรู้ได้ไงว่าทีมเอง ประสิทธิภาพยังไงนักเตะยังไงสูงเท่าไหร่ ความแข็งเท่าไหร่เองต้องเอามาซ้อมนั่นหัว แม่งเอ้ยซ้อมแม่งยังทีมยังอยู่ไกลกันตึ๊บตึ๊บ
โปรเจกต์กาลติกอสบ้านหนองบัว
กูก็บอกโตสัมพี่ โตสัมพี่เลย
กาลติกอสบ้านหนองบัว
เก้าคนชนะ11เนาะแม่งนี่
เฮ้ยว่าซี่กับผู้ถือเด้อ บ้านหนองบัว บ้านหนองบัวเจียงเจียง
10 คนนะแค่11 คนนะ เฮ้ยคนอีสานอะไรวะ
ไอ้พวกอีสาน
เฮ้ยคนอีสานมันทำไมวะ
กินดิบๆนี่แหละซอยจุเฮา
อู้ จานบดชิ้นแบบเบิ่มๆเนี่ย
เราก็ชัน
เอาไม่มีถุงสองถุงลายถุงสองถุงมันเลย ใช่น้ำกันไหมกู บรรยากาศแบบบ้านๆครับหมายยังบ่หอนครับตอนนี้ยังบ่คำ
พันมาคนก็บอกไอ้บอกนี่คนแรกอะลูกอะ
มึงอ่ะ
รอเวลาก่อนครับ
เดี๋ยว มึงนั่งกินอยู่สิล่ะฟิโก้มันไปเอาตอนนั้นเนาะ ไม่กิ้งนั่นน่ะตก
ลมพัดครับลมพัดทุกคนอย่าไปคิดอย่างไร
นั่นน่ะ
มีครับนกไปเกาะครับทุกคนอย่าไปคิดอย่างไร
เรานกแสกนะ
ย่างไอ้บาเดี๋ยวกู
เสียงทีเล็ก
อย่างรถก็ว่าไปได้ละ
มาโคตรบ้าไอ้ดิวะบอกบ้า เฮ็ดจังไดวะ
มึงย่างยังหนีทานมันยังดำอยู่นั่นน่ะ
แดงอยู่ครับ
ยังอยู่ได้อยู่ได้อยู่
มึงย่านติจา
อ๋อบ่ย่านดอก
อ๋อ
สูตรกูเขาจี้กูเฮ็ดมาแล้วสัตว์
สูตร ย่างสูตรเนี่ยเขาจี้แม่งเฮ็ดปั่นข้าวผัด ไม่อยากว่าเขาจี้อ่ะ
แต่บ้านมันมีสูตรแต่ตัวแต่ว่าหมูมันชิ้นหนาหนาดีเด้หมูเขาอีได้หายดับปะเนี่ย
ที่ บอก
ยังเขา
ทำนี่ก่อนเด้อ
หมูเนี่ยมันเป็นเนื้อ
เดี๋ยวย่างไฟแห้งคันอันหมูนาน่ะ
เออ
แต่คุมไฟปะเนี่ย มันต้องยกขึ้นจากหน่อยนี่ครับ
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บ
มาเด้อครับ
มาครับ FC 120กว่าคนครับมาครับ
โอ้ กูแม่งย่างวะ ทีหลังเลยกู
เจ้านี่อันนี้เยอะ
บางคนก็ หาอยากให้ผมไปหาเฮ็ดงานครับ
บางคนว่าแนะนำไปเฮ็ดงานรับจ้างเออ ไปว่าไปเรื่องของผมนะ มันยุ่งกับผมหยังผมได้วางเสีย ส้มมักยุ่งกับชีวิตคนอื่นนะ บอกซุ่ม การเตะมันหนาจิมันสอนตัวมันโอ้มาสอนผม มันเด็กปัญญาอ่อนนี่ ก็จะมาหาสอนผม
ยอดวิว
โอ้เสื้อมึงงามปะ
ก็บ่ต่ำกว่า500ครับ
ยาสิ มึงอาบน้ำไปนี่
อาบแล้ว
โอ้โหเหลียแต่กูชีวิตคิดเอารถ
บุกหลัง
ปล่อยมดเด้อนั่นน่ะ
เออหมดเลยจ้ะ
บ้านผมรักธรรมชาติ
มานั่งพี่จ้ะ
มดก็ต้องเป็นธรรมชาติ
ขนาดไฟบ่แห้งกันเนี่ยขนาดไฟบ่แห้งกันเนี่ยข้างนอกอีสุกกันเนี่ย
แม่น่ะชีหลักเรือ
ไปเลยไปเลย
ตามธรรมชาติเนาะมันเนี่ยเกียมๆเนาะ ก็เหมาะบรรยากาศบ่ได้เฝ้าครับ
ป๋าสี่ทุ่ม สี่ทุ่มครับ
มึงสิบ่กลับบ้านครับบ่อุ่น
ไปส่ง
บ่เป็นหยัง
ป๋า
ไปได้อยู่ยังว่าไปทางมาเนี่ยกับทางเดียวกัน
โอ้ไปครับไปทางลัดนะ
ไปทางเดียวกันไปทางเดียวกัน
ไปทางลัดนะมึงถามกูกูไปมาแล้วมืดซ้ำใดกูก็ไปมาแล้ว
ผมไปดูเองเนี่ยบางทีไปตีสองตีสามเนี่ย
แม่งมืดโอ้โหซื่อซะ
เตียซิโย
เส้นระหว่างเส้นบ้านหยังวะบ้านลองแซงเอ้ยบ้านหยังวะกุดแคนบ่
ขนาดเขามาหนองบัวยังไม่ได้บ้านกูเขียน
กุดแคนน่ะขี่ไปเนี่ยโอ้โหซื่อซะแม่งโคตรมืด มืดอีหลีแม่งเราย่านฮอดหลุมย่านแม่งฮอดบักแดแล่นตัดหน้าผม
อันนี้มีของดีปะเนี่ยมีของดีหอยคอปะ
ฮะ
มีของดีหอยคอปะ
บ่แล้วอยู่บ้านหลังนี้บ่มีของดีหรอก
มีแต่เม็ดแม่นบ่เป็นเม็ดแม่นบ่
เออ
โอ้โหของดีเป็นเม็ดนะบ้านไหนนี่
เป็นพงมาก
หมู่บ้านลึกลับนะครับบอกบ่ได้ครับว่าตอนนี้เขาอยู่หมู่บ้านหยัง
คือชีวิตแต่บ้านบักสกุลบ่มีของดีอะแต่ว่าก็อยู่ได้มาฮอดทุกวันนี้
กูสนแล้วกูส่งผู้สาวไอ้สัตว์
เฮ้ย
ดูสิ แฮปปี้ดูดี
กูเห็นบ่จั่งซี้ล่ะสุดท้ายฮ้องไห้ให้หมู่ช่วยคือเก่า
กินหมูแบบมีความสุข
กินหมูครับวันนี้
ใช่ไหมเพื่อน
ชิวๆครับวันนี้
A few moments later.
ที่จริงในใจของบักสกุลอยากให้แบบมันเผาอันทางให้มันไหม้อันนี้ก่อนไหม
นี่ครับ อันนี้ย่างแบบอันยุโรปครับเกรียมๆครับขูดหนังออกครับนี่ โอ้ยเหี้ยโคตรดำไม่สัส
บ่
โอ้ยเหี้ยดำ
เอาเขาสิหั่นใส่ป่ะ
พักเนื้อไปก่อนก็ได้ ค่อยกิน ลองพาไปดิจำหมด
หลับตาฝันหน่อยฝันได้บ่
ผ่ากลางครับ
โอ้ใครเนี่ย
บอกแล้วมันสุกแล้วเนี่ยกำลังสู่ฟันเนี่ย
อันนี้หมูสามชั้นดีกว่า
เออ
แบบบ้านๆครับแต่ว่า กินสิ่งที่มีก็พอไหวนะ
พี่โก้มึงอย่าเฮ็ดหนาเด้อมึงบางๆเด้อเอา
มีแข้งเห็น
ขนาดดังไฟมันยังดังบ่เป็นนี่เหี้ย
เอาเลยอย่าหนาเด้อ
เอานั่นมาจักแม่จ้ะ
หั่นอีกด้านก็ได้กู
รู้สึก
อันนึงสิ
ควงแบบเซฟนะ
อย่าหนาเด้อ
หั่นอีกด้านก็ได้กูหั่นนั่นเอียงข้างสิก็ได้เอียงข้างเอานี่เออแม่นแม่น
ทำนี่บ่ อันนี้บ่อันนี้บ่จ้ะ
เออสละเฮ็ดไปเลยเดี๋ยวก็เสียน
เอ้ยนา
นี่บ่
พี่อาย่างหมูให้เขาเนี่ย จ้างเพิ่นจากบาท150 บาทมาย่างหมูเป็นหมู
เอาบ่ต้องลงทุนต้องลงทุนนะ
บ่ คาราโอเกะยัง1,000อ่ะ ส่วนจะออกมันออกเลยคารา
เฮ้ย
นี่ครับ
อร่อยครับ
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ครับสูตรเชฟสกลครับ กินกับน้ำจิ้มสุกี้นะครับวันนี้ สุกี้หม้อรวม
ดูไหม
สุกี้ด้วยมันโอ้โหเชฟ
เฮ้ยมันคือดำใช่ป่ะ
เออซ้ำเถอะเป็น
ใส่เลยปะ
ใส่ไปเลยใส่ไปเลย เป็นการกินแบบบ้านๆใช่ไหมครับ
ไม่ได้กินแล้วเนี่ย กินอันเดียวเอามาตำ
ก็เมนนะ ฉันนี่ถามเลย พี่หญิงมันต้องกินกับเนี่ยเดี๋ยวมันค่อยนัว
แล้วเนี่ยเสียร้องให้เขาซื้อที่ใส่กันวะ
ก็ซื้อน้ำเนื้อปกติละเชียงเนื้อ
มันต้องมันที่เขียนมาอย่างวะ
เสีย เนื้อเสียเนื้อหายไม่ใช่ไหม กินแบบสุด
ตรงกลางมือถ่ายมวนจ้ะ เอาสิ
รู้สึกมันกินหมูกระทะ
ตีกันบ่แม่นบ่ มือได้
เอาตีเขาจับได้บ่ตีกัน
กินกับข้าวแล้วครับ
ง่ายเกินมา
รายการนั่งคิวนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ
โทรศัพท์ไปใส่วะ
หากินคงกินข้าวครับ
แค่มันง่ายเกิน
พี่กลัวโทรศัพท์ไปใส่วะ กลัวโทรศัพท์ไปใส่วะ